รถ Isuzu เคฟโฟฮะมาดูชุดแต่งมันมันล้อแม็กจาก Cosmic Wheel ยางรถยนต์ที่ใส่ก็ต้องเป็นยางลักษณะเทพๆเหมือนกันนะฮะ ไอ เอส ดี สี่สองศูนย์ PROFENDER ครับ Queen Series เห็นไหมฮะกับด้านหลังนี่มาพร้อมกับซับเท้งสายนะ ตัวนี้ชุดจานเบรก high carbon สองชิ้นตัวนี้ สามร้อยสี่สิบห้า มิลนะครับ Brembo แท้นะฮะตัวนี้ สิบเจ็ด แซด
Addicted to street selling keys, got me risking this street living, catching felonies. How many niggas wanna see me gone? You player haters is bitches.
สวัสดีครับต้อนรับสู่ Manitcentermax ครับ วันนี้จะมีรถจัดเต็มๆของแต่งแบบเต็มที่อีกหนึ่งคันนะฮะการรถ Isuzu เคฟโฟฮะมาดูชุดแต่งมันๆเลยว่าคันนี้มีอะไรบ้างฮะ อันดับแรกนี่ล้อแม็กจาก Cosmic Wheel ตัวนี้นะครับ ขอบ สิบแปด หน้ากว้าง เก้าจุดห้า Offset พอดีกับตัวรถนะฮะ ตัวนี้เป็นล้อน้ำหนักเบาของ Cosmic นะฮะลักษณะเป็นดำด้าน ล้อดำด้านของ Cosmic เนี่ยจะดำด้านไม่เหมือนแบรนด์อื่น ตัวนี้จะเป็นลักษณะดำด้านกึ่งเงานะฮะ อีกอย่างหนึ่งข้อดีของเขาคือเขาจะมีฝาเนี่ย cap เนี่ยมาให้เรียบร้อยเลยทั้งสี่วงฮะเราไม่ต้องซื้อเพิ่มนะฮะตัวนี้มาในเซ็ตของล้อซึ่งมีความเป็นมาตรฐานของล้อ Cosmic นะฮะโอเคครับล้อดียางก็ต้องดีครับ ผมบอกแล้วว่าคันนี้เนี่ยเต็มๆฮะยางรถยนต์ที่ใส่ก็ต้องเป็นยางลักษณะเทพๆเหมือนกันนะฮะแน่นอนครับกระไร เอส ดี สี่สองศูนย์ หลายหลายคนชอบรีวิวเรื่องยางเป็นดอก สี่สองศูนย์ นี่แหละครับ ตัวต้นฉบับของดอกลายนี้มาในไซส์ของ สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด นะครับ ซึ่งจะเป็นลักษณะรถไม่ได้เตี้ยมาก แต่เอาแบบเต็มๆซุ้มแล้วเน้นใช้งานนะครับผมอ่ะไล่มาเลยฮะแม็กยางดีแล้วช่วงล่างแน่นอนนะคันนี้ PROFENDER ครับ Queen Series เห็นไหมฮะกับตัวนี้ strut ปรับเกลียวได้ศูนย์ถึงสองนิ้วเห็นไหมตัว Queen Series มาทั้งเซ็ตทั้งกระบอกทั้งสปริง ปรับความหนืดได้ สิบหก ระดับนะฮะ ด้านหลังนี่มาพร้อมกับซับเท้งสายนะ ตัวนี้ปรับความหนืดตรงนี้ได้ แปด ระดับมายกเซ็ตซ้ายขวาเลยนะครับ รับรองว่าชุดช่วงล่างอย่างนี้เนี่ยกระบะ standard เนี่ยใส่เข้าไปเนี่ยโหนิ่งๆ เอาอยู่แน่นอนครับ ไหนๆมาเต็มขนาดนี้แล้วฮะล้อน่าจะโล่งไม่ได้ก็ต้องมากับชุดจานเบรก high carbon สองชิ้นตัวนี้ สามร้อยสี่สิบห้า มิลนะครับ มาเป็นจาน สอง ชิ้น high carbon เลย กับตัว Brembo แท้นะฮะตัวนี้ สิบเจ็ด แซด ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นปั๊มแท้อิตาลีเลยฮะดูในนี่ made in Italy เลย Brembo ตัวนี้เนี่ยลูกสูบเนี่ยจะแบ่งกันเป็น สาม ขนาดนะฮะเล็กกลางใหญ่นะครับ เวลาเราเบรกเนี่ยสูบเล็กจะวิ่งออกมาทำงานก่อน ซึ่งจะทำให้รถเนี่ยไม่เบรกแบบกระชากเบรกแบบนุ่มฮะพอเราเหยียบเบรกเพิ่มเนี่ยสูบที่สองจะออกมา พอเหยียบเต็มที่เนี่ยสูบที่สามถึงจะทำงานนะฮะซึ่งจะทำให้รถเนี่ยค่อยๆจับทีละสูบมันจะ smooth ฮะมันจะดูดอย่างนี้เลยฮะซึ่งถ้าเป็นเบรกปกติทั่วไปเนี่ยพอเราแตะเบรกปุ๊บลูกสูบมันออกมาพร้อมกันทีเดียวมันก็จะทำให้เบรกเนี่ยอยู่นะฮะแต่อยู่แบบหัวแบบก้มเนี่ยฮะถูกไหมครับเพราะฉะนั้นตัวนี้จะทำให้เบรกเนี่ยนุ่มนะมากับชุดผ้าเบรกของ ชุดเบรกมีชุดขาเบรกสายถักเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาชมภาพการติดตั้งทั้งหมดกันนะครับและก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามไว้นะครับขอบคุณครับ
Busting and bailing, thug, addicted to street, selling keys, got me risking this street living, catching felonies. How many niggas wanna see me gone? You player haters and bitches, you hate to see a nigga hold his own. Forever balling, no never falling. Live my life as a thug, nigga, now can you hear the liquors calling? When we play, niggas is blinded, my competition minimal. So I live so criminal minded, nigga. Can you hear me where your pistols in the sky? On a fat ass blunt and bump that shit, I better get you high. They wonder why I'm hard to kill, hard to let it go. How can I have fear? All my fears live on death row. Down my Capelli forty-five, tucked next to my belly, conversating with my nigga dog. Lyrics so deadly, when they come and get me, bringing army. And outlaw thug, motherfucker, who can harm me? Huh.
ผมไปลองมาแล้วนะฮะช่วงล่างแน่นอนครับ Profender ดีแน่นอนครับแต่สิ่งที่ดีมากคือระบบเบรกครับ BREMBO สิบเจ็ด แซด ดูดแบบนุ่มๆเลยฮะอยากได้เบรกอัปเกรดแบบนี้ติดต่อมาที่ Manitcentermax ได้เลยนะครับผมขอบคุณครับ
Busting and bailing, thug, addicted to street, selling keys, got me risking this street living, catching felonies. How many niggas wanna see me gone? You player haters and bitches, you hate to see a nigga hold his own. Forever balling, no never falling. Live my life as a thug, nigga, now can you hear the liquors calling? When we play, niggas is blinded, my competition minimal. So I live so criminal minded, nigga. Can you hear me where your pistols in the sky? On a fat ass blunt and bump that shit, I better get you high. They wonder why I'm hard to kill, hard to let it go. How can I have fear? All my fears live on death row. Down my Capelli forty-five, tucked next to my belly, conversating with my nigga dog. Lyrics so deadly, when they come and get me, bringing army. And outlaw thug, motherfucker, who can harm me? Huh. Palm me, bitches see the track smoking, cause real bad boy killers see the gas smoking.
Was a gangster growing up.